นะครับขั้นตอนการถ่ายน้ำมันเครื่องออกทางร้านเรามีการลักน้ำดูดเอาที่ต่ำที่สุดออกมาให้ไล่สุดครับน้ำมันออกเบิดแน่นอน เติมครั้งต่อไปใส่กิ้งเลย
ฝ่ายเป็นรีวิว
โอ้เห็นสร้างฝ่ายไปรีวิว
ครับผม
เอาเบอร์ได้
ปกติเขาใส่เบอร์ใด
รถอ้ายนี่1.9 2,500ครับ
นั่น1.9
1.9บ่ทันแก่บ้าหน่อยเนาะ
ยังอยู่ครับ
ก็สิเป็นเบอร์นี่ไง คือ30ครับแต่ตัวนี้มันหนืดโพดเนี่ยอาจจะเฮ็ดให้รู้ว่าวดังได้หนืดเกินนี่ครับตัวนี้น้อยเนาะ
ครับ ครับผมถ่ายแล้วรีวิวดีว่า
แล้วก็
ลองเบิ่ง
ครับผม
ไม่ไรแล้วครับ
แสนหน่อย
ใช่แน่ลงพันเกียร์ว่า
กองโซล่ากับกองแอร์นี่ให้ผมเช็คให้ไว้
เช็คเลยกันเลยครับ
ครับผมโอเคครับ
เช็คบนค่าใช้จ่ายแหละเช็คที่
ครับผม
ครับผมคันนี้ก็เปลี่ยนเป็น LAYR 10W30 ครับมีกรองอากาศกรองเครื่องกรองโซล่าแล้วก็กรองแอร์นะครับเพื่อนแจ้งเปลี่ยนอีกทีหนึงเดี๋ยวก็ทำการปล่อยน้ำมันเครื่องจากของอ่างออกให้เวิร์ดก่อนครับผมไปเปลี่ยนกรองเครื่องต่อไปนะครับขั้นตอนการถ่ายน้ำมันเครื่องออกทางร้านเรามีการลักน้ำดูดเอาที่ต่ำที่สุดออกมาให้ไล่สุดครับน้ำมันออกเบิดแน่นอน เติมครั้งต่อไปใส่กิ้งเลยหลังจากปิดท้องอ่างแล้วเราก็ mark น็อตครับ mark ให้เรียบร้อยครับว่าเฮายำไปแล้ว ไอ้ครับตัวนี้อยากจะเปลี่ยนเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
แต่ว่าตัวนี้ผมเช็คให้ฟรีนะถ้าบ่เปลี่ยนได้ครับบ่เป็นหยัง
เปลี่ยนเลยครับมันเปลือง
ครับตัวนี้ก็เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยครับผม
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวขาเปลี่ยนเนาะครับเนาะต้องกันนี่
ครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมแจ้งเปลี่ยนกรองโซล่านี่ครับกรองโซล่าอันเก่าตัวนี้คืออันใหม่เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนให้ลูกค้ากันเลยครับผม
All New 1.9นะครับมันจะมี2ปุ่มอยู่ข้างไปตั้งระยะน้ำมันเครื่องมันจะมีให้เบิ่งอยู่นี่ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วตะกี้มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับเวลาเขามันมีจังสี่ให้กดมาหาเลือกโหมดแต่กดค้างไว้มันจะขึ้นจังสี่ครับภาษาหน่วงเป็นวันที่และบริการวันที่และบริการตัวนี้เพื่อนนาจะปิดไว้เนาะครับมันก็เลยบ่เตือนแต่ตัวนี้ผมจะเปิดไว้กรองอากาศ
40,000
40,000บ่โอเค40,000ปึ๊บ น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องจักโล
10,000โล10,000โลครับก็ถัดไปก็กดเครื่องนี้ค้างไว้ปึ๊บมันก็จะขึ้นอยู่นี่การบำรุงรักษาการบำรุงรักษาครับกดเข้าไป
หมื่น
มัน20,000ดิ
เนี่ย
20,000เนาะกดค้างไว้ นะครับถ้ามันถึงระยะเวลามันก็จะเตือนอยู่หน้าจอเนาะครับตัวนี้โอเคก็เซตสิ้นครับเป็นที่เซตสิ้นเรียบร้อย
ขั้นตอนต่อไป
ตอนต่อไปมาเช็คน้ำมันเครื่องครับเมื่อกี้ผมชาร์จออกมาแล้วครับรอบหนึงผมก็ทำการเช็คทำความสะอาดแล้วนี่รอบที่สองว่ามันถึงเกณฑ์บ่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ถึงอยู่ครับถึงว่าอยู่ในเกณฑ์อยู่
คือขีดที่สองเลย
แมน
เดี๋ยวจะไปสอบถามลูกค้านะครับ ลูกค้ามีเหตุผลหยังบ่ถึงอยากมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ร้านไอ้ครับ ผมขอสอบถามหน่อยไอ้ มีเหตุผลหยังบ่ที่อยากมาเลือกใช้บริการทางร้านเฮา
เห็นรีวิว
เห็นในรีวิวไอ้เคยใส่
ครับ
LAYR มาก่อนบ่ครับ
โอ้ครับก็เลยว่ามาลองเปลี่ยนใส่เห็นไอรีวิวดูนะ
โอ้
มาลองเบิ่งนะครับ
ครับครับโอเคไอ้
เพจนะครับ
ลองใส่เบิ่ง
ครับผม
โอเคครับผม ลูกค้าเพิ่นก็ติดตามในรีวิวนะครับ รีวิวใน Facebook ก็เลยตัดสินใจเขามาใส่บริการของทางร้านนะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเลือกใส่เป็น layr ครับ 10W30 นะครับเลขไมล์ประมาณแสนโลแต่รถยังเป็นรถเดิมๆนะครับบ่ทันได้แกะวาล์วก็แนะนำเป็น 10 30 นี่แหละเบอร์ลื่นสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ทางร้านเฮาก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับนี่ว่าไอ้ Liqui Moly รองลงมาก็จะเป็นดักแฮมนะครับอยู่ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นวาโวลีนนี่ครับ layr จะมี2เบอร์สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้นะครับหรือเขามาสอบถามก็ได้นะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์นะครับผมขอบคุณครับ